และหมุนลงมาหมุนลงมาใหม่ combo J และเหยียบลงมาไว้ไงจังหวะนี้เชื่อมแดงเข้าไปสองหมื่นห้าพันและเรียบร้อยทุกคนอย่างนี้ combo Q เข้าไปต่อโอ้โหอย่างนี้สวยๆเลยเงินรางวัลก้อนโต super mega แน่นอนคนแตกทั้งหมดเลยโอ้โหเรียบร้อยทุกคนสองหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสองบาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชา กรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวีดัสสวัสดีมิตรสหายสายบ้านทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีในเกมขุมทรัพย์แห่ง Attack กันอีกแล้ว วันนี้ครับทุกคนเรามาด้วยทุนทั้งหมดโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆทุกคนเรามาด้วยทุนแค่สองร้อยบาทเอง ก่อนอื่นนะครับทุกคนผมขออนุญาตขยับไปก่อนในจังหวะนี้สักสิบบาทดีกว่ากดยืนยันได้เลยทุกคนแล้วเปิดเทอร์โบหมุนแล้วเราก็เริ่มหมุนกันได้เลยว่าไงหมุนแรกเรามา combo เจ เค เข้าไปและเหยียบไหลลงมาใหม่อย่างนี้นะครับทุกคนเชื่อมฟ้าเข้าไปยี่สิบสี่บาทและเหยียบไหลลงมาต่ออย่างนี้เรียบร้อย scatter สี่ตัวอย่างนี้ทุกคนหมุนฟรีไปแล้วทุกคนยาวๆสิบรอบฟรีๆทุกคนว่ายังไงจังหวะนี้กดเริ่มเราไปกันได้เลยทุกคน และและและรอบแรกเหยียบไหลลงมา combo K เข้าไปและไหลลงมาต่อจังหวะนี้เชื่อม J ม่วงเข้าไปและเหยียบไหลลงมาใหม่อีกนิดนึงยังไงครับเนี่ยและเหยียบไหลลงมาโอ้โหและและไหลลงมาต่ออย่างนี้เชื่อมเขียวเข้าไปและเหยียบไหลลงมา combo K เรียบร้อยครับทุกคน Y หนึ่งตัวไม่มีตัวเชื่อมคนน่าเสียดายจริงอีกหกรอบสุดท้ายว่าไงเหยียบลงมา combo สิบ หกสิบบาทจังหวะนี้และหมุนไหลลงมาใหม่ และฟรีในฟรีมาไหมและเหยียบลงมาน่าเสียดายจริงทุกคนไปลุ้นกันต่อเลยนะครับว่ายังไงตานี้ทุกคนและเหยียบลงมา combo สิบ สิบไปแล้วไหลลงมาต่อ combo K เข้าไปจังหวะนี้สองแปดศูนย์และเหยียบไหลลงมาใหม่อีกนิดนึงเรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตคนแตกไปก่อนเลยครับทุกคนจังหวะนี้สามร้อยห้าสิบสองบาท ว่ายังไงตานี้ทุกคนว่ายังไงเราไปลุ้นกันต่อ ยาวๆได้เลยครับยาวๆได้เลยและเหยียบลงมา combo สิบเข้าไปไหลลงมาต่ออย่างนี้เรียบร้อยของแท้แน่นอนเลยเหยียบลงมา combo สิบไปไหลต่อยังไงครับเนี่ยทุกคนอีกสองรอบสุดท้ายยังแตกไปไหนและเหยียบลงมา combo K K เรียบร้อย K จังหวะนี้มาเลยโอ้โหเรียบร้อยค่ะอีกนิดเดียวทุกคนและไหลลงมาใหม่ได้เลยว่ายังไงตอนนี้เหยียบลงมา combo เขียวเขียวไปแล้วไหลลงมาต่ออย่างนี้เหยียบลงมา combo ชมพูวายยาวสวยๆหนึ่งตัว combo สิบ K เข้าไป สิบ K เขียวเหยียบไหลลงมาต่อโอ้โหเรียบร้อยของแท้ทุกคนเงินรางวัลก้อนโต super mega หนึ่งพันหกร้อยสิบสองบาท เราไปลุ้นกันต่อแล้วนะครับว่าไงทุกคนตานี้ยาวๆโอ้โหและเรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลเรือนคนสิบรอบฟรีๆ สองพันสองร้อย บาทเราไปลุ้นกันต่อได้เลยครับจังหวะนี้ยาวๆไปก่อนกดรับรางวัลได้เลยทุกคนและไปลุ้นกันต่อขออนุญาตและขยับไปเลยสามสิบบาทและเยียบเยียบและเยียบลงมาเยียบไหลลงมาใหม่ไหลลงมาต่อว่าไงและเยียบและหมุนและหมุนโอ้โหเรียบร้อยจังหวะนี้ combo ไหลลงมาวายหนึ่งตัว combo ม่วงเจ็ดสิบสองบาททุกคนและเยียบไหลลงมาใหม่จังหวะนี้เชื่อมเขียวเข้าไปวายหนึ่งตัว combo สิบ J เข้าไปทุกคนสามสิบบาทและเยียบไหลลงมาต่อ combo ฟ้าโอ้โห ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ และเยียบไหลลงมาใหม่เรียบร้อย combo Q เข้าไปทุกคนเจ็ดสิบสองบาทและเยียบ combo K ต่อสามสิบเจ็ด แปดและเยียบ combo K เข้าไปอีกรอบนึงแล้วหมุนไหลลงมาเรียบร้อยเลยทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตโอ้โห super mega แน่นอนทุกคน หกพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท สำหรับวันนี้ทุกคนไปกันต่อได้เลยละกันยังแตกไม่ถึงหมื่นเลยทุกคนและเยียบและเยียบเยียบไหลลงมาใหม่ combo K เขียวจังหวะนี้ได้ชมพูหนึ่งตัวเยียบไหลลงมา combo ชมพูไปเรียบร้อยหกพันสี่ร้อยแปดสิบบาทและเยียบไหลลงมาใหม่โอ้โหจังหวะนี้เงินรางวัลก็โตทุกแตกก็เลย super mega แน่นอน หกพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ไปยาวๆจังหวะนี้ยาวๆแล้วรุ่มไม่ถึง สองหมื่น ไม่เลิก bet ละห้าสิบบาทเลยแล้วกันและหมุนและหมุนหมุนและหมุนลงมาหมุนลงมาใหม่ combo J และเหยียบลงมาไว้ไงจังหวะนี้เชื่อมแดงเข้าไป สองหมื่นห้าพัน และเรียบร้อยครับทุกคนอย่างนี้ combo Q เข้าไปต่อโอ้โหอย่างนี้สวยๆเลยเงินรางวัลก็โต super mega แน่นอนทุกคนแตกทั้งหมดเลยโอ้โห เรียบร้อยทุกคน สองหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสอง บาท สำหรับวันนี้นะทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินทุนมากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่าครับทุกคนบ๊ายบาย